มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการทำพิธีลอยกระทงเชิญดวงวิญญาณมารับบุญกุศลในงานทิ้งกระจาดประจำปี 2566 เมื่อเวลา 18 นาฬิกาที่ริมเขื่อนศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้ทำพิธีลอยกระทงเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้ง 36 จำพวก เพื่อมารับบุญกุศลในงานทิ้งกระจาดประจำปี 2566 ที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้จัดขึ้นในวันที่ 21 สิงหาคม โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จีนวัดภูแมนคุณาราม มาทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีทั้ง 36 จำพวก หลังจากสวดจบคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิได้ร่วมกันนำกระทงที่เตรียมมาทั้งหมดมาลอยแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนจะเดินทางกลับ มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการ นางสาวศาตพรภูมิโคกรัก ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้กล่าวว่าสำหรับงานประจำปีทิ้งกระจาดในวันนี้เรามีพิธีทางสงฆ์ในเวลา 17 นาฬิกา มีพิธีพระสงฆ์ไทยสวดมนต์เย็น และในเวลา 18 นาฬิกาพระสงฆ์จีนวัดภูแมนคุณารามทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีผีไร้ญาติทั้ง 36 จำพวก ซึ่งในวันนี้เราทำพิธีลอยกระทงซึ่งส่วนใหญ่แล้วการลอยกระทงคนส่วนมากคิดว่าเป็นการลอยกระทงปล่อยทุกข์ปล่อยโศกนั้นไม่ใช่การทำพิธีลอยกระทงของเรา เป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณริมแม่น้ำแล้วก็วิญญาณสัมภเวสีทั้ง 36 จำพวก เพื่อมารับบุญกุศลที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจะทำพิธีขึ้นในวันที่ 21 สิงหาคม สำหรับงานในวันที่ 21 สิงหาคมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระเช้าและไหว้ฮอเฮียตีผีไร้ญาติกลางแจ้งและในเวลา 8:30 น.เราจะเปิดประตูให้กับสาธุชนผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสมารอรับข้าวสารและเราจะทำพิธีเปิดโรงทานให้กับสาธุชนทุกท่านด้วย โดยให้ผู้ยากไร้ที่มารอรับข้าวสารได้รับประทานอาหารฟรีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีและเราจะเปิดให้ทุกท่านได้รับข้าวสารตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจนข้าวสารหมด จึงขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านที่ยังสามารถมาร่วมทำบุญบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการได้เพื่อเป็นทานอันยิ่งใหญ่เพื่อแจกให้กับผู้ยากไร้
สำหรับวันนี้นะคะงานประจำปีทิ้งกระจาดมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการค่ะเราจะมีพิธีทางสงฆ์ค่ะซึ่งเวลา 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็นวันนี้เรามีพิธีพระสงฆ์ไทยสวดมนต์เย็นแล้วก็เวลา 18 นาฬิกาพระสงฆ์จีนจากวัดโพแมนคุณารามทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณสัมภเวสีผีไร้ญาติทั้ง 36 จำพวกซึ่งวันนี้เราก็ทำพิธีลอยกระทงส่วนใหญ่แล้วลอยกระทงคนส่วนใหญ่คิดว่าเป็นการลอยกระทงปล่อยทุกข์ปล่อยโศกนั้นไม่ใช่นะคะการทำพิธีลอยกระทงของเราคือเป็นการอัญเชิญดวงวิญญาณริมแม่น้ำแล้วก็วิญญาณสัมภเวสีทั้ง 36 จำพวกเพื่อมาที่มูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการจัดทำพิธีในวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 สำหรับงานประจำปีทิ้งกระจาดของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 2566 ค่ะเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกานะคะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระเช้าค่ะและไหว้หอเฮียตีผีไร้ญาติกลางแจ้งนะคะและเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีค่ะเราจะเปิดประตูให้กับสาธุชนผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสมารอรับข้าวสารและรับประทานอาหารค่ะและเราจะทำพิธีเปิดโรงทานให้กับสาธุชนทุกท่านและผู้ยากไร้ที่มารอรับข้าวสารได้รับประทานอาหารฟรีตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึงเวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีและเราจะปิดประตูค่ะและให้สาธุชนนั้นมารอรับแจกข้าวสารซึ่งเราจะมีพิธีเปิด ให้ทุกท่านได้รับข้าวสารตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปจนหมดค่ะและขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านนะคะตอนนี้ท่านยังสามารถมาร่วมทำบุญบริจาคข้าวสารอาหารแห้งให้กับทางมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเพื่อเป็นทานอันยิ่งใหญ่เพื่อแจกให้กับผู้ยากไร้ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
News24 เดี่ยวสราวุธคงศิลป์ภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน